เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าความวุ่นวายยุ่งเหยิงรอบๆตัวเนี่ยมันกำลังฉุดรั้งเราอยู่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความโกลาหลให้กลายเป็นประสิทธิภาพ ด้วยระบบที่มันเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แน่ ๆ เลย ไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องควานหาของที่มั่นใจมากๆว่า เอ๊ะ ก็วางอยู่ตรงนี้เองแท้ๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับที่ทำให้เราเสียทั้งเวลาและก็สมาธิไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย เวลาที่เราเสียไปกับการหาของพวกนี้นะครับ มันก็เปรียบเสมือนภาษีแฝงที่เราต้องจ่ายอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว แต่ว่ามันมีวิธีจัดการกับปัญหานี้ครับ เป็นวิธีการที่เป็นระบบมากๆ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลย และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องในวันนี้ครับ ระบบ ห้า ส ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่การจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานนะครับ แต่มันคือรากฐานที่สำคัญมากๆ ของปรัชญาการทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอย่าง Lean หรือไคเซนที่เน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เริ่มตั้งแต่ไปดูต้นทุนที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวายทำความรู้จักกับระบบ ห้า เอส ดูสูตรสำเร็จสู่ความเป็นระเบียบว่าทำยังไง และผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันคืออะไร และสุดท้ายคือทำยังไงให้มันกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรไปเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เราจะใช้กรณีศึกษาที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ ครัวของร้านอาหารครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องการทั้งความเป็นระเบียบและความเร็วแบบสุดๆ เลย มาดูกันดีกว่าครับว่า ห้าสอจะเข้ามาเปลี่ยนครัวที่เคยแสนจะวุ่นวาย ให้กลายเป็นสุดยอดครัวได้ยังไง ระบบ ห้า สอเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนหลักๆ ที่มาจากภาษาญี่ปุ่นเลยก็คือเซริ เซตง เซโซ เซเคสุ และชิซุเกะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ดูไปทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกสุดเลยนะครับก็คือสะสางหรือเซริ จริง ๆ แนวคิดหลักมันง่ายมากๆเลยครับ คือการตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยว่า อะไรกันแน่ที่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ทำงานของเรา แล้วอะไรที่ไม่จำเป็น จากนั้นก็กำจัดไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นน่ะออกไปซะ ลองนึกภาพตามนะครับ ครัวก่อนทำ ห้า เอส เนี่ย โอ้โห มีทั้งหม้อไม่ไหม้วางปนกับวัตถุดิบที่หมดอายุเต็มไปหมดเลย แต่พอเราลงมือสะสางเท่านั้นแหละครับ ของที่พังของที่หมดอายุก็ถูกทิ้งไป ส่วนอุปกรณ์ที่นานๆจะใช้สักทีก็ย้ายไปเก็บในห้องเก็บของทำให้พื้นที่ทำงานหลักของเราเนี่ยโล่งขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับ เอาล่ะครับ พอเราเหลือแต่ของที่จำเป็นจริง ๆ แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือ สะดวก หรือเสร็จตรง หลักการของมันก็คือ ทุกอย่างต้องมีที่อยู่ และทุกอย่างต้องอยู่ในที่ของมันครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เราหยิบใช้ง่าย แล้วก็หาเจอได้ทันทีที่ต้องการอย่างไงล่ะครับ จากที่เมื่อก่อนต้องเสียเวลารื้อหาเครื่องเทศให้วุ่นวาย ตอนนี้ชั้นวางถูกติดป้ายกำกับชัดเจน แถมยังเรียงตามลำดับการใช้งานอีกด้วย มีดก็ถูกจัดเก็บบนแผงแม่เหล็กอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือแม้กระทั่งการตีเส้นบนพื้นเพื่อกำหนดจุดวางรถเข็นเนี่ย ก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าอะไรควรอยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่ไปกีดขวางทางเดินด้วยครับ มาถึงขั้นตอนที่ สาม ครับ สะอาดหรือเซโซ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่าสะอาดในระบบ ห้า สเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่การปัดกวาดเช็ดถูธรรมดานะ แต่มันคือการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไปพร้อม ๆ กันด้วยเลย จากครัวที่เคยมีคราบน้ำมันเกาะแน่น ตอนนี้มีตารางทำความสะอาดที่ชัดเจนเลยครับ แล้วขณะที่กำลังทำความสะอาดเครื่องหั่นเนื้อ ก็จะถือโอกาสตรวจสอบสภาพใบมีดไปด้วยเลย นี่แหละครับคือหัวใจของขั้นตอนนี้เลย คือการเปลี่ยนการทำความสะอาดธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นการป้องกันปัญหาไปในตัว ตอนนี้ครัวของเราทั้งเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดแล้วใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญเลยก็คือ จะรักษาสภาพแบบนี้ให้มันอยู่ตลอดไปได้ยังไง นี่แหละครับ คือหน้าที่ของขั้นตอนที่ สี่ สุขลักษณะ หรือเซเคสึซึ่งถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือการสร้างมาตรฐานขึ้นมานั่นเองครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสร้างคู่มือมาตรฐาน ห้า สอที่มีรูปถ่ายก่อนหลัง ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลย มีการเอาระบบสีเข้ามาช่วยด้วย อย่างเช่น ผ้าสีฟ้าเนี่ยใช้สำหรับเช็ดโต๊ะเตรียมอาหารเท่านั้น เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ทุกอย่างถูกทำให้เป็นระบบเป็นขั้นตอนที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามเหมือนกันหมดครับ และแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่บอกเลยว่าท้าทายที่สุดครับ นั่นคือสร้างนิสัยหรือชิตสึเกะ เพราะว่าสี่สอแรกที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่สามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรไปเลย เพื่อจะทำให้ ห้า เอส มันยั่งยืนนะครับ จึงต้องมีการอบรมพนักงานใหม่อย่างต่อเนื่องเลย ผู้จัดการก็ต้องคอยเดินตรวจประเมินทุกวัน แล้วก็มีการให้รางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญ แล้วก็ปฏิบัติจนเป็นนิสัยจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งไปวันๆ ทีนี้พอเห็นภาพจากในครัวแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นกันดีกว่า ว่าผลลัพธ์ในภาพรวมของการนำระบบ ห้า สมาปรับใช้ในองค์กรจริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร้านอาหารเท่านั้น โอ้โห ดูกราฟนี้สิครับ ชัดเจนเลยว่า ห้า เอส เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันส่งผลดีพร้อมๆกันในทุกมิติเลย ทั้งประสิทธิภาพที่พุ่งขึ้น ความปลอดภัยที่ดีขึ้น แล้วก็ขวัญกำลังใจของพนักงานที่เพิ่มขึ้นด้วย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืน ถ้าจะให้สรุปเป็นข้อๆให้เห็นภาพชัดๆนะครับก็คือ เราสามารถลดเวลาที่เคยสูญเปล่าไปกับการหาของ ลดอุบัติเหตุจากการสะดุดล้มหรือว่าของวางเกะกะ พนักงานก็ทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีอยู่เสมอ พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่า ห้า เอส ก็เป็นแค่โปรเจกต์ทำความสะอาดครั้งใหญ่หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วนะครับ เป้าหมายสูงสุดของมันเนี่ยไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ นี่คือสิ่งที่สรุปแก่นแท้ของ ห้า เอส ได้ดีที่สุดเลยครับ มันเชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดเรื่องไคเซนหรือว่าการปรับปรุงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การสร้างนิสัยเนี่ยมันไม่ใช่การทำแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดและพฤติกรรมของทุกคนในองค์กร ให้กลายเป็นวัฒนธรรมแห่งความเป็นระเบียบและประสิทธิภาพอย่างถาวรไปเลย สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะทำงานในครัว หรือแม้แต่ไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราก็ตาม อะไรคือสิ่งแรกที่เราสามารถสะสางมันออกไปได้ทันที เพื่อเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นระเบียบ ตั้งแต่วันนี้เลยครับ